อืมฮะอู้กลิ่นหอมจังเอ๊ะ อ๋อโอ้ หืมอ่ะฉันคงไม่ต้องใช้หรอกอ่ะ โอ้ไม่นะฉันทำอะไรลงไปเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะครับคุณ
ขอโทษนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับคุณทุกอย่างโอเค
เอ้าจริงเหรอคะ ฮะเออเอาจริงดิ
คุณครับ
ฮะ
ยืนตรงๆมองกล้องด้วย
อ่ะ อืมบางทีเราอาจจะคุยกันก่อนได้นะคะ
คุณหมายความว่าไงอ๋ออ๋อ
อืม อืม
เออห้ามแต่งหน้าในเรือนจำนี้อืม อือ
โอ้ไม่นะเมคอัพฉัน
ตามมาทางนี้ นี่ห้องของคุณเชิญ
เออฉันต้องแต่งหน้าเดี๋ยวนี้เลย อืม โอ้ไม่นะฉันดูแย่มาก ฉันต้องหาอะไรสักอย่าง ฮะ อ่าฮะเอ๊ะเอ๊ะ อ้าว นี่น่าจะ work นะ อ่าฮะ perfect ไหนลองสิอืมอืมอืม อ่าฮะ อืม อืม พร้อมแล้ว
โอ้
ไงคุณตำรวจ
โอ้เออเออเออ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้นั่นอะไรน่ะ
โอ้ไม่นะฉันต้องจัดการเดี๋ยวนี้ ฉันต้องใช้โทรศัพท์อ่ะ ทิมมี่รับสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
ทิมมี่ฉันอยากได้เมคอัพเดี๋ยวนี้
โอ้รับทราบแล้วพี่สาวเออเออ เออ ฉันพร้อมแล้ว เอ๊ะ เนี่ยเออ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 
โอ้
เอมิลี่ เฮ้ย
ไงนายเอามาหรือเปล่าเอามาเร็วเข้า
เอ๊ะ เอ๊ะโอ้
ขอบใจนะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ เอาเขายังชัวร์หน่อยขอบใจทิมมี่
เย้เออ เอออะไรนะ เอาไปนะ
โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่
โอ้โอ้โอ้
โอ้ อะไรกันนะ
เออ
โอเค
เออ
เขายังหลับอยู่รีบไปเถอะ
โอเค ขอบใจนะ
เอาเอาเอา โอ้ครับผม
ขอโทษครับผมเป็นครูสอนศิลปะขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับเออ
อืม
เอมิลี่
ฮะฮะนายเป็นใครอ่ะ
เอมิลี่ ฉันเอง ทิมมี่ไง
ทิมมี่
ฉันมีอะไรมาให้เธอด้วย รับไปสิ
อะฮะทำไมฉันต้องใช้เจ้านี้ด้วยล่ะ
เอาไว้ทาตาเธอไง บ๊ายบาย
โอ้ขอบใจนะ ฮะ ลองทั้งสองสีเลยดีกว่า ฮะสวยมาก
เออขอฉันบ้างสิ
ได้สิ
ฮะแย่
หลับตานะ
เอ้ยขอบใจนะ พวกเราก็อยากได้บ้าง
เรียบร้อย
ขอบใจนะ
อืม อืม สุดยอดเลย
เออ
ฉันอยากได้เมคอัพ
อืมเออ ได้สิแต่ต้องจ่ายเงินมาก่อน
ได้เลยแล้วถ้าเป็นนี่ล่ะ
โอ้ โหเยี่ยมเลย
เย้
เชิญเลย
ขอบใจนะ ไหนดูสิ ฮะแค่ลิปสติกเองเหรอ จริงดิแค่นี้เองเหรออืมโอเค อืม อ่ะ perfect
สวัสดีครับมีของมาส่งให้นักโทษครับ
เอ่อวางไว้ตรงนั้นได้เลยครับ
อ่าโอเค ขอบคุณครับ
อืมเอออ๋อในที่สุดอืมไหนดูซิมีอะไรบ้างเออ ค่อยยังชั่วหน่อย เอมิลี่มีของมาส่ง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อ๋อ อืม แกน่ารักจังฮะ ขนตาปลอมอืมอ่าฮะ ว้าวนี่แหละที่ฉันต้องการ เออ ฉันพร้อมแล้ว อืม ไงจะสุดหล่อ
อ๋อ โอ้
ฉันอยากได้กุญแจ อืม
โอ้โห
อืม
ครับ
ขอบใจจ้า เอาล่ะได้เวลาเรียนเลขแล้วโอ้มีอะไรติดอยู่ในจมูก อี ไม่มีใครรู้หรอก ดูตารางเรียนก่อนอู้
ไงยินเนิร์ด
ฮะ
มาถ่าย TikTok ให้เราแซ่
ไม่
มา
เออเออ
มันนี่เออ
โอเคโอเค
เราไม่โทษจัดจนหัวระเบิดเลย
เออ
ใจนะยินเนิร์ด
แต่นั่นมันมือถือฉันนะ
TikTok นั่นเจ๋งใช่ไหมเลย ไปกันเพื่อน เย้
ไปแล้วเหรอ ได้โอกาสแล้ว เฮ้อว้าว เฮ้เฮ้อะไรน่ะกะโหลกในตู้เหรอ แล้วนี่ล่ะ เบะ ว้าวแล้วนี่ล่ะกล่องแปลกจริงๆอืมมีอะไรในนี้นะ
ข้าวของสาวอีโม
ของฉัน <laughs> ไหนดูซิ มันเจิดจ้ากว่าเดิมอีก <gasps> ว้าวมันคือกล่องเวทมนต์เหรอมาสพร้อมเครื่องสำอางเหรอ ว้าวสำหรับฉันเหรอ <laughs> เอาล่ะมาลองกันแปะมาร์กแปะมาร์กเกลี่ยให้ทั่ว อืม แล้วก็ได้เวลาลอกออกแล้ว ฉันรู้สึกน่ารักกว่าเดิมอีกต้องไปดู <gasps> ว้าวมันดูดีมากเลย <gasps> แต่เติมตรงอายแชโดว์ได้อีกนะ กรีดตาสักหน่อย ดีนะที่ฉันฝึกเขียนตัวเขียนมา ตอนนี้ฉันก็เลยเขียนเส้นคมๆได้ เก่งจริงๆ ดูนั่นสิ ร็อกสตาร์ตัวจริงเหมือนคุณปู่นักร้องนำวงคิส แต่งหน้าเสร็จแล้ว เอ๊ะโอ้อะไรต่อ อืมดาวดวงเล็กๆนี้เอาไว้ทำอะไรน่ะเอ้าฉันว่าฉันรู้แล้ว เยี่ยมเลยรอยสักชั่วคราวแปะบนหน้าแผ่นหนึ่งอ่าฮะ แล้วก็แปะน้ำนิดหน่อยใช่ฉันว่าน่าจะพอแล้วได้เวลาเอาออกแล้ว เมทันตัวจริง อ่ะอืมไหนดูซิ อ่ะ เจ๋ง เอ้าและมีสีสันก็ยิ่งเจ๋งไปอีกแต่ ดูเหมือนฟ้ายามค่ำเลยอู้เกือบมันร็อกสตาร์แล้วเอ๊ะฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับเปียหน้าเบื่อนี่ โอ้ มาร็อกกันเลยวู้ เอาล่ะฉันจะทำอะไรได้อีกดีนะ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้ว และปากกา marker ด้ามนี้จะช่วยฉันได้ ก่อนอื่นก็ต้องเปิดฝาออกก่อน ใช่สีเหมาะมาก ขอโทษนะเจ้าปากกาแต่ฉันต้องใช้สีสวยๆของแกน่า <laughs> ฉันมั่นใจว่ามันเหมาะกับสีตาของฉัน <sighs> ฉันเหนื่อยแล้วแต่ฉันว่าน่าจะพอแล้วแหละ ขั้นต่อไป ก็นี่ไง
มูสใส่ผม
เอ้าฉันต้องใช้มูสใส่ผมเยอะๆเลย <laughs> ขอบใจนะเพื่อน <laughs> เอาล่ะไปได้แล้วตาแกแล้วแล้วก็คนให้เข้ากัน ดูมันสิสีสวยมากมันดูเหมือนเมฆบนท้องฟ้าเลย เออก็ไม่เหมือนเมฆแล้วทำให้ฉันหิวหน่อยๆอย่าเอมิลี่อย่านะ เอาล่ะ ได้เวลาเอามาทาผมแล้ว มันต้องสวยมากแน่ เยี่ยม แล้วฉันก็ต้องเอาแผ่นฟอยล์ห่อไว้แล้วก็รอสักสองสามชั่วโมง อืม เราต้องรอนานขนาดนั้นเลยเหรอไหนดูซิ หวังว่ามันจะได้ผลนะ โอ้พังมากว้าวปล่อยผมนี้เข้ากับการแต่งหน้าสุดๆเลยสวยมากเลย <laughs> สาวอีโมสุดปังเอ๊ะ
สิบสามสิบสองสิบเอ็ด
ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
สิบ
ฮะ
เก้า
มันนับอะไรน่ะ
แปด เจ็ด
เดี๋ยวนะ
หก ห้าสี่ สามสอง หนึ่งตาย
ตายแล้วมันจบหรือยัง เอาล่ะไหนดูสิรอแป๊บนะ ฮะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ห้องฉันตอนนี้ดูเมทัลสุดๆอู้โอ้ยหัวฉันเอ้ย โอ้ย ช่างเหอะ <gasps> กล่องฉัน อะไรอีกนะ ขอให้เป็นของเจ๋งๆขอให้เป็นของเจ๋งๆว้าวอีกชีวิตเหรออืมกล่องเล็กเหรอ <gasps> เดี๋ยวนะนี่มันต่างหูปลอมนี่ เจ๋งมากเลย ได้เท่แต่ไม่เจ็บตัว ฟังดูไม่เมทัลเท่าไหร่แต่ก็เป็นก้าวเล็กๆนะ เอ๊ะ เอาอีก อ่ะฮะฉันอยากเอามาติดที่ปากจมูก แล้วก็หูด้วยและอันสุดท้ายแบบนี้แหละเรียบร้อยไหนดูซิ โอ้เอิม เยอะไปไหมนะ ใช่เออมันคงเยอะไปหน่อยอ่ะดูงี่เง่าจังมันเยอะไป อืม ออกไปจากหน้าฉันเลยนะ ฉันจะเหลือตรงจมูกไว้จะได้ดูเหมือนสาวน้อยเด้อ เด้อ ดีขึ้นเยอะ โอ้ดูสิ อืมเข็มกลัดเยอะแยะไปหมด จะเอามาใช้ได้ไหมนะ อย่างเช่นร้อยเป็นโซ่ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้วเฮ้ย เฮ้ เอ๊ะสุดยอดฉันเห็นเคล็ดลับเจ๋งๆนี้จาก ติ๊กต็อก ใช่เลยฉันใช้ชีวิตแบบชาวกรันช์ มันดูสวยดีแต่อืมแต่มันยังดีไม่พออืมจะทำให้มันดูดีขึ้นได้ยังไง <gasps> ดูนี่สินี่น่าจะช่วยได้อืมใช่นี่แหละที่ฉันต้องการ เอาล่ะมาลองกันแปะเลย <laughs> ว้าวแบบที่อยากได้เลยว้าวดูดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนะ นั่นรูเหรอไม่นะต้องซ่อมมันเดี๋ยวนี้เลย เอ้ยจะใช้อะไร โอ้กล่องเวทมนต์ของฉันได้โปรดช่วยฉันด้วยนะ <gasps> ว้าวอายไลเนอร์ อ่ะฮะแล้วมันก็จะช่วยฉันได้ ดีนะที่ฉันฉลาดเขียนเนียนๆไปเลย <laughs> ปิกาโซพังร็อก ดีนะที่เรียนตัวเขียนมาอ่าฮะเรียบร้อย คุณแทบไม่เห็นเลยว่ามันเป็นรูด้วย ขอบใจนะ <gasps> บางทีอ่า <gasps> ว้าวได้ผลล่ะ ดีไซน์เรียบไปหน่อยแต่ก็เข้าใจไปกันต่อ อืมและเรามีอะไรอีก เป็นกะโหลกที่น่ารักจริงๆ แต่จะเอามาใช้ยังไงดีแล้วเสื้อฉันละเป็นไงว้าวเยี่ยมแต่ฉันทำให้มันดีกว่านี้ได้อีกเอาละนะ ก่อนอื่นก็ฉีดน้ำยาฟอกผ้าขาว
น้ำยาฟอกขาว
หรือเติมสีแล้วก็ทำให้มันสดใสขึ้นได้ ยิ่งดูยุ่งเหยิงเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ๋งขึ้นเท่านั้น มาสเปรย์สีบนเสื้อกัน <gasps> แล้วที่เหลือก็แค่วาดเส้นขอบภาพ เยี่ยม ทีนี้ก็เอาออกแล้วมาดูผลลัพธ์กัน อีมันลอกออกมาง่ายๆเลย ว้าวชอบมากเลยทั้งสร้างสรรค์และมีเอกลักษณ์อยากสั่งก็บอกมานะว้าวเจ๋งมากเลย ตอนนี้ฉันดูเหมือนสาวอีโมแล้ว เฮีย เฮ้ ฉันพร้อมไปเจอพวกงี่เง่านั่นแล้วเฮีย ไปกันเลย <laughs> ตอนนี้ใครเป็นเนิร์ดกันแน่เลิกอาปากค้างได้แล้ว เอมิลี่มาแล้ว
ใช่ไหมล่ะ โอ้ดูสิเอมิลี่นี่นะ
ว้า ฮะ อะไรล่ะ
เออ
เฮ้ยเป็นอะไรไปอีก
โอ้มันตกเทรนไปแล้วเธอ
อะไรนะ
ใช่ไม่มีใครแต่งตัวแบบนี้อีกแล้ว ใช่เฮ้
เออ ล้อกันเล่นเหรอ เออฉันเกลียดแฟชั่นเทรนด์พวกนี้ ฉันทำทั้งหมดนี้ไปทำไมกัน ฉันจะทำอย่างที่ฉันต้องการ ฉันไม่ชอบของโกธิกพวกนี้ด้วยซ้ำฉันชอบสีสันสดใสน่ารักมากกว่า ว้าวดีขึ้นเยอะ
เออ เอ๊ะ
ทุกคนฟังทางนี้การประกวดของเราจะใกล้จะมาถึงแล้ว
เออ เออ โอ้ยเอ้ย อื
การประกวดที่ดีที่สุดของโรงเรียนเราผู้ชนะจะได้รับรางวัลพิเศษเดี๋ยวเข้ารีบมาสมัครกันเลย
ม นี่แหละโอกาสของฉัน เย้ อู้ อ่า
อ่ายินดีด้วย
ฉันต้องชนะ
อะไรนะฉันต่างหากล่ะ
ฮะ ไม่มีทางอืม อืม อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันมา
ฉันต้องมีชุดใหม่สำหรับการประกวดอะ
นี่ไหมเออนี่ล่ะ
เออไม่
เออแล้วนี่ล่ะเออฮะ
ไม่อะ ไม่เอาเออ อืมอืมเออ
เออ ปะปะดะปะปะปะ
เออ เออ ว้าว ว้าวเออนี่ไงเออ
ปะ ปะ ดะปะปะ ปะปะ
เออเออเออนี่เออเออ
ปะปะปะ
นี่โอ้ยไม่ออกเลยโอ้ยเออแน่นเชียวเออ
ปะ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  ปะ ปะ
โอ้
ดา
เออ โอ้โถ
โอ้เออเกิดอะไรขึ้นหรอโอ้ลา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 
นี่ระวังหน่อยสิเฮ้ย อืม อะไรนั่นนะ ไม่นะ อย่าอย่ามาแตะฉันนะ ไม่ไม่ไม่ปล่อยฉันปล่อย อ้าว โถฝันไปนี่เองอะเฮ้ยสระผมดีกว่า
อ่ะ อ่ะฉันชอบผมสั้นของฉันจริงๆฮ่า อืมฮะอืม อ่า อ่ะ ฮะ โอ้ ไม่ไม่โอ้ ผมฉันอยู่นี่ อ๋อฉันต้องสระมันก่อนอืม อ่ะฮะเอมิลี่อืมอืมเออ
ผมฉันต้อง perfect อืมอ่า เอ๊ะฮะทำไมไม่มีฟองอะ เออ เออเออหมดแล้วอะเออ
เออ
เออ
อ่า
เอออืมฮะอ่ะเออ
อ่าอืม
อ่า อ่าอืม
อืมอ่า
โอ้เฮ้ยไงฉันหมดแล้ว
ไง
อ่ะเฮ้ยเอาจริงดิ แค่นี้เองเหรอเฮ้ย เอออะไรอะ ฮะคุณหนูนี่เล็กจังเลยเอออืมอืมไม่หมดเลยเออเออเออ อืม
เออเอมิลี่ เอมิลี่
เจนมาทำอะไรตรงนี้อะฮะ
โอ้ เร็วหน่อยได้ไหม อืมอ่ะฮะ โอ้นี่แหละที่ฉันต้องการอ่ะฮะ อืมอ่ะ อ่ะอืมอืม อืมแค่นี้เองเหรอ ฮะก็ได้เออโอ้โอ้ยตาฉันผ้าเช็ดตัวฉันอยู่ไหน เออเออเออผืนเล็กนิดเดียวเองอืมโอเค ฮะ โอ้ ดีจังฮะ
อืม
อืมอืม
เฮ้ย ว้าวผมฉัน perfect เลยอะฮะ อ่าฮะ อ๋อโอ้ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ออกไป
อืมอ่ะอืมหวีฉันหายไปไหนเนี่ยอ่ะ อืมอืม อืมอ่ะ อยู่ไหนนะ อืม อ่ะอืมเอ้าฟูแหวะ อ่าหรือว่าโอ้ ฮะอ่ะ อืม อ่าแปรงหวีผมฉันเออ เออเอามาให้ฉันนะโอ้
นี่อะไรเนี่ย
เออ คือแปรงหวีผมฉัน โอ้ โอ้ได้แล้ว หืม
เธอบ้าไปแล้ว อืม อ่า อ่า
อืม
อืม
อืม ระวังหน่อยสิ เอาอ๋อ อืม อ๋อ ฮะ อ๋อน่าหยะแหยงจัง ระวังหน่อยสิเอมิลี่
ฮะโอ้
อ่า
อ่
อืม อ๋อ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้าฮะ ฉันจะสั่งสอนเธอเอง
อ่ะอืมอืมอืม
ฮะ เอ๊ะฮะ ดูนั่นแมงมุมอืม
อืมฮะ อืม
หวัดดี
ยะนี่นะนี่
โอ้
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอเฮ้ย
โอ้ ทำไมต้องเป็นแบบนี้
ว้าวเดรสสุด perfect ของฉันนะเอ๊ะ อืมอ่ะโถย
หลบไปสิ
นี่แต่เธอ
อ่า อ่า
เร็วเข้าสิ
อืม อ่า เป็นอะไรอ่า
ช่วยฉันหน่อยอะ
เอออ่ะ
เออ
อุ๊ย
อะไรอะ
เปล่าไม่มีอะไร
ฮะอืม
อ่าอ่า
โอเค เออ อ่าอืมรองเท้าคู่โปรดของฉันอะ อืม อ่ะ อ่ะอ่ะเรียบร้อยเอ๊ะเอาเอา เอาจริงดิเออเออ โอ้ เออ โอ้ นี่โถ่
เสร็จหรือยัง
อืม
โอ้
โอ้
นี่เธอทำชุดฉันพังหมดแล้ว
โอ้โอ้ เออโทษที ไงคะ
โอ้
โอ้
โอ้ผมคุณสวยมากเลย
อ่าช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห ตายแล้วโอ้โอ้
โอ้
เออ
มาทางนี้เลยครับ
เออสักครู่นะคะอืม
ฮะ เออ
โอ้
เออเดี๋ยวเออ
นี่เอามานี่ นี่